เอาเจ้าป้อมนะครับมายืนคู่กับเจ้ายักษ์ครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้ บางนูตเป็นไงบางนูตเนี่ย
บางนูตวันนี้ก็ไปยืนกับบางซีนะครับนะที่สนามบึงสิงห์
ยืนคู่เลยครับ
คู่ถ่ายรูปครับ มาเอาใจช่วยจังหวะนี้ก่อนครับบางฟากอฟสั่งกำแพง2นะครับนะถ้ากำแพงแสนนี่อยู่ที่ไหนบางอิม
นครปฐม
โอ้โหเป็นไงแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โจโก้โดนก่อนแล้วครับสำหรับราชบอลทองจังหวะนี้ปัดไม่ขาดครับแล้วก็เป็นโอกาสยิงครับของทางด้านสวนป่าเขาชะอัง ขึ้นนำไปครับ1-0
ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข9ครับรังศาสตร์โกหอมนะครับ
ครับก็ถือว่าเจ้าอะไรนะซีอะไรนะ
ซีวิก
ซีวิกครับแม่ดูครับโอ้โหแกฟาดไปตะก้อในลูกนี้ ถือว่าปฏิกิริยาไวมากครับแม่โอ้โหบอลมันไปตกใส่คานนี่ครับแม่แล้วก็โดดฟาด เอาครับก็ถือว่าเริ่มแบบนี้นี่สนุกแน่นอนครับเวลายังเหลือเยอะครับ ที่ครับนะเวลา มี FC ถามมานะครับก็น่าจะ20นะครับ แล้วจังหวะนี้ปั่นโค้งๆจะหลอกยิงเสาแรกครับแต่ว่าไปเข้าหน้าต่าง บางฝากก็บอลมาวางเร็วทันทีไม่รอช้าแล้ว วางมาไม่ถึงแล้วเป็นทางด้านสวนป่าเก็บบอลได้ในแดนกลางเอาแล้วหมอนทองมาได้โดนแซะผู้ตัดสินให้ ฟาวไปแล้วครับแม่จังหวะก็เหมือนจะได้เปรียบแต่ว่าเป่าไปก่อนแล้วนะครับนะเป่าไปก่อนแล้ว กรรมการก็บอกว่าจะไม่เป่าก็เดี๋ยวเป็นเรื่องครับพอเป่าปุ๊บกลายเป็นหมอนทองดันหลุดพอดีอีกนะ หนักเลยทีนี้ ครับนะไม่ว่าจะเป็นเราหรือสวน เอ้าโอ้โห go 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 อัคนีลูกอะไรครับอัคนีลูกอะไรครับไม่ใช่ลูกไฟครับลูกนี้นะอัคนีครับแม่นี่มันลูกอะไรกันเนี่ย
โอ้โหเปิดแล้วนี่ครับรับแล้วหลุดครับโอ้โหผู้ประตูเงินสวนป่า
เอาครับทีนี้
ผู้รักษาประตูครับสิริชัยครับ
ภาพเสียงชัดมากนะครับมีคนบอก
เจ้าฟีโน่
แม่ทำงานกันเป็นครอบครัวนะครับนะผัวเป็นเจ้าของส่วนเมียมาเม้นว่าภาพเสียงชัดมากนี่ครับแม่ เมียก็อยู่ทางเซานะทำงานกันเป็นครอบครัวครับ
เปิดฐานอยู่ครับเปิดฐานแล้ว
โอ้โห เอาอีกแล้วครับแม่สองประตูรวดนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหนี่กลายแล้วนะ24ลูกของไอ้พวกนั้นเราว่านะ เหลือ22
ดูสัญญาณก่อนนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะล้ำหน้านะครับลูกนี้ดูจากลายการยืนนะ
เดี๋ยวรอดู VAR ดู VAR แป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวรอดูครับ
<laughs> โอ้เปิดเข้าไปอีกแล้วครับลูกวางยาวของอาจารย์สกลครับแล้วก็
แล้วมงเช็ดโอ้โหน่าจะเป็นเจ้าซี
เจ้าซีนะครับ
ไม่ล้ำหน้านะครับลูกนี้นะน่าจะได้ประตูนะครับขึ้นนำ2-1มงเสยเสยมงเสยมงเสยนะครับ
นี่ทำมันทอง
รายการนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่รู้เขาอะไรกันนะเขายิงเนี่ยเขาจะแบบโดนกันไม่ค่อยเต็มนะแม้กระทั่งเมื่อเช้าที่ปอโต้ยิงได้นะ ก็โดนไม่เต็มเหมือนกันนะครับนะ
มันจะรูดตั้งแต่นักแข่งไปเลยครับ
ครับก็ เอาครับเดี๋ยวมาดู คอร์เนอร์จังหวะนี้วรากรโค้งไปติดสวนป่าและสวนป่าจะโต้ขึ้นมาโต้ได้หรือเปล่ากระดกข้ามหัวแล้วมาติดเจ้ายักษ์
แล้วเป็นใบเหลืองของเจ้าป้อมครับ
โอ้โหกลายเป็นเสียฟาวเฉยเลยครับ ก็พยายามไปบอกว่าถีบที่บอลนะฮะ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
บอลครับแต่ว่า
เดี๋ยวชมใหม่ครับนะเดี๋ยวดูภาพช้า
ผู้ตัดสินมองว่าแรงเกินครับก็ให้เป็นใบเหลืองไปครับ
นะครับดูนะครับมาถึงแล้วก็ ทีมบอลทิ้งไปนะครับก็ แกควักรอมาเลยนะครับแกควักรอมาเลย
ครับมาลุยกันต่อครับงานแข่งขันนี่ก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วนี่คือเวลาหลังเนี่ย
เด็กๆก็พยายามอธิบายครับว่าอาจารย์ผมถึงบอลก่อนผมเข้าที่บอลนะครับนะ
นักกีฬานี่ นะครับตอนมุมมองไงมุมมองผู้ตัดสินนะครับ
อาจารย์ก็ ไม่รู้จะมองมุมไหนนะครับนะ
เป็นให้กำลังใจนักกีฬามาได้ครับ
เปิดมาในจังหวะนี้แล้วอย่างไรครับบอลมงหนุนกันไปอยู่เก็บบอลได้ทางด้านหมอนทองพลิกบอลมาโดนรุมอยู่2คนจะแหวกหรือเปล่าครับแล้วก็ เป็นบอลของ ได้ฟาวครับลูกนี้จุดโทษครับโอ้โห ได้จุดโทษนะครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับนะผมจังหวะที่น่าจะเป็น อยู่บนกรอบนะครับ
เอาไม่อยู่จริงๆครับเจ้าเตนี่มันจัดจ้านเหลือเกินดูครับสองคนก็เอาไม่อยู่ครับ โอ้โหน่าจะชัดเจนนะ
เดี๋ยวต้องดูจังหวะชนนะครับว่า น้องๆก็บอกว่าอาจารย์ผมใช้ไหล่อะไรประมาณนี้นะครับ
สินชี้ให้เป็นจุดโทษครับจังหวะนี้
เดี๋ยวดูครับนะจังหวะที่ฟาวล์ ในกรอบเขตโทษครับแต่ว่าจังหวะที่ทางด้านสวนป่าก็มองว่า ก็เป็นการใช้ไหล่ครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็มองว่า
มาจากด้านหลัง
อยู่จากทางด้านหลังนะครับ ดูแล้ว อ้าวแล้วเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้วรากรครับ ทำประตูที่3ให้กับร่านหมอนทอง
หนีห่างกันเป็น3-1ครับจากวรากรช่างเขียนดีครับ จุดโทษครับ
ในเม้นครับเราก็ ใจเย็นๆนะครับนะเรา น้องๆยิงเข้าเนี่ยเราเอาการพิมพ์ของเรานะมาชมไม่เตชมน้องๆดีกว่านะครับนะแต่ตอนนี้เรานำ3-1แล้วนะครับนะ เพื่อความสนุกของเรานะที่เรา สร้างกันมาตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับนะตอนนี้3-1แล้วนะ เราดึงสติกลับมาสร้างความสุขตอนนี้ครับผู้ชมเราแตะ 20,000 แล้วด้วยนะครับ ผมต้องเรียน FC ตามตรงตรงนี้เลยนะครับว่า
ไปไม่ไหว
ผมนั้นไม่สามารถตามไปได้จริงเพราะว่าผมก็ต้องทำมาหาแดกครับ
ใครจะผัดกะเพราที่บ้านที่ร้านแล้วรอ
เพราะ ต้องขายของครับนะแล้วก็ยังต้องดูแลลูกบ้านที่รักยิ่งอีกนะครับนะ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ที่สมุทรปราการนะเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทีมงาน 18 โปรที่ไปแน่นอนนะครับ11
ครับครับ
คนพรุ่งนี้นะครับ
ครับดูอาจารย์ครับนะดูทรงแกนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยนะแกก็เหมือนผมนะครับนะทรงอาจารย์แกเหมือนผมสมัยหนุ่มๆแหละนะ ดูครับ เดี๋ยวผมเอารูปผมตอนหนุ่มๆไปลงใน TikTok ให้ดูนะ ทรงนี้เลยนะครับ